ต่อเนื่องกันเลยแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวที่เป็นปมประเด็นดราม่านะคะสำหรับคนที่ทำช่อง YouTube เนี่ยนะคะก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยจริงๆนะแต่ว่าสำหรับสามสาวคนนี้ก้อย - นัตตี้ ดรีมนะคะสามคนนี้เนี่ยเรื่องราวต่างๆคอนเทนต์ต่างๆนะในรายการของเขาก็จะเป็นการพูดแบบว่าเมาท์มอยกันตามภาษาเพื่อนสาวอย่างนี้ละกันเนาะพอดีว่ามันมีอยู่คลิปหนึ่งนะคะเทปหนึ่งแหละที่เขามีการเชิญให้วีวิเรตนะคะมาเป็นแขกรับเชิญแล้วมันมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการถามคำถามไง
อืม จ้ะ ค่ะ อ่ะ อืม
ถ้า one night stand ได้อะ อยากเลือก one night stand กับใคร
อ่า
โอ้โหแค่นั้นแหละค่ะเลยกลายเป็นเรื่องราวเลยว่าเฮ้ยมันเหมือนแบบการคุกคามทางเพศหรือเปล่าสมมติว่าพูดชื่อมาอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกบอกว่าให้เป็นดาราต่างประเทศก็ได้แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วมันต้องเลียวนะสำหรับความเป็น
โอ้ อืม
YouTube อะไรอย่างเงี้ยช่อง YouTube มันก็สามารถที่จะเปิดกว้างได้มากนิดนึงก็เลยว่าเอาเป็นดาราไทยละกันอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าพอพูดเอ่ยชื่อไปแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นการคุกคาม
ค่ะ อ่า จริง
ก็เลยได้มีการตัดออกในส่วนนั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับมีการออกมาขอโทษ
ค่ะ
ทั้ง3คนนะคะรวมไปถึงอธิบายชี้แจงต่างๆนะแล้วก็ คิดแล้วแหละว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้มันก็จะเป็นแบบเหมือนบทเรียน
อืม
ให้ทำเทปต่อไปคอนเทนต์ต่อไปก็คืออาจจะแบบไม่แรงอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าทั้งหมดเขาก็เคลียร์กันนะรวมไปถึงสาววิเรตก็ไม่ได้ติดอะไรด้วยก็มีการขอโทษกันเพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่างมีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยพูดถึง
ค่ะ อืม ค่ะ อื ม
ถ้าสมมติว่า คุณเก้าจะรู้สึกยังไงกับคำตอบอะไรอย่างเงี้ยคุณเก้าจิรายุอะนะ
ใช่ไง อืม
แต่ทั้งหมดก็เคลียร์ไปได้ด้วยดีนะใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไม่ทันแล้วนะเขาตัดออกไปแล้ว
ค่ะ ตัดออกไปแล้วนะเพราะมันเป็นกระแสดราม่าไงคนก็จะพูดถึงเยอะนะคะเพราะว่าคนก็แบบหลากหลายความคิดนะเขาก็จะมองว่าอีกมุมนึงเฮ้ยคุกคามไหมอะไรอย่างเงี้ยไงแต่คนที่เล่นไปก็เล่นเพลินไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยไงนะคะเพราะฉะนั้นก็อะไรหลายๆมุมแต่ก็ตัดไปก็โอเค
ใช่ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
นะ